บางคนเขาไม่ชอบนะสเกิร์ตนะ
วัยรุ่นเขาชอบนี่มีสเกิร์ต
ก็คือบางคนไม่ชอบก็เอาแบบนี้ไปเลยแต่บางคนชอบใส่ที่หลังก็ให้ใส่ได้
ของผมเนี่ยถ่ายรูปออกมาสวยเลยนะสวยมันน่าใช้นะ
แข่งกันไหมล่ะว่าใครขายออกก่อนถ้ารถผมขายออกก่อนคันนี้นะหมอปลาต้องไว้ผมยาวไหม
อ้าว แล้วถ้าผมขายออกก่อนอ่ะโกนผมเหมือนผมไหมโกนผมเหมือนผมไหม เนี่ย
ว่า
สวยไหม
สวย
ไม่สวยได้ไงดูเลยมีสเกิร์ตด้วย
แต่รถผมอ่ะผมว่ารถผมขายง่ายกว่านะมันรุ่นเดียวกันนะนี่ดาว7 บาทผ่อน 7,500 เท่ากันแต่ว่าของผมขายง่ายกว่า
มันจะขายง่ายไม่ได้ของผมนี่เรียกวัยรุ่นเขาชอบนี่มีสเกิร์ตเนี่ยนี่สเกิร์ต
มีสเกิร์ตมันจะยากอะไรของผมก็ติดที่หลังก็ได้นี่สเกิร์ตอ่ะผมซื้อมาไว้แล้วบางคนเขาไม่ชอบนะสเกิร์ตอ่ะบางคนว่าโอ้ยชอบคันนี้แหละชอบสภาพแบบนี้แหละแต่อยากให้ถอดสเกิร์ตออกรถก็เป็นรอย
โอ
ของผมนี่
้
ก็คือบางคนไม่ชอบก็เอาแบบนี้ไปเลยแต่บางคนชอบใส่ที่หลังก็ให้ใส่ได้ไม่ยาก
เอา ของผมเนี่ยถ่ายรูปออกมาสวยเลยนะสวยมันน่าใช้นะมันน่าขับเลยนะ
โอ้ยอันนี้คิดเป็นคนที่คิดผิดแล้วคิดที่ถูกก็คือแบบนี้แล้วเราก็พูดเอาก็ได้บอกว่านี่คันนี้ถ้าอยากได้สเกิร์ตนะเดี๋ยวผมติดตั้งให้ทีหลังนี่เราได้แม็กใหม่ยางใหม่อันแม็กใหม่ยางใหม่ไหมเอ้ย
ใหม่เหมือนกันนี่โอ้ใหม่เหมือนกัน
มันเหมือนกันเว้ย แล้วผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่ากันไหม
7,000 กว่าบาท
ว่ะโอ้ย
สวยกว่าด้วยสวยกว่าด้วยนี่ถ่ายมาสวยกว่าด้วย
เอางี้แล้วกันแข่งกันไหมล่ะว่าใครขายออกก่อนถ้ารถผมขายออกก่อนคันนี้นะ
อ้าว อ่ะ
หมอปลาต้องไว้ผมยาวไหม
ถ้าผมถ้าเฮียขายออกก่อน ผมจะไว้ผมยาว
ต้องไว้ผมยาวห้ามโกนผม
แล้วถ้าผมขายออกก่อนอ่ะโกนผมเหมือนผมไหมโกนผมเหมือนผมไหม เอาไหม
เอางั้นเลยเหรอ
เอาไหมล่ะ
ไว้ผมยาวง่ายกว่านะผมก็ไว้ผมยาวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เอาเนี่ยมันต้องโกน
เฮ้ย โกนหัวเลยเหรอ
ผมไม่มีหัว หัวผมไม่มีผมถูกไหมแล้วแบบขายออกก่อนปุ๊บผมจะปล่อยผมยาวให้เปลี่ยนลุคเลยเปลี่ยนลุคเลย
ไม่ โอเค
แล้วเฮียต้อง
ไม่กลัวไม่กลัวงั้นมึงไว้ผมยาวส่วนผม
โกน
โกนหัวโอเคงั้น
จัดไป
พรุ่งนี้มาวัดกันว่าคันไหนออกก่อนนะขายออกก่อนนะ
เอ้ยได้เลยยังไงผมก็ขายออกก่อนแน่นอน
เดี๋ยว ผมจะให้ลูกน้องผมเอาคันนี้ไปจอดไกลๆที่หลัง
เฮ้ย
<laughs> แล้วว่าจองแล้ว <laughs> ไม่ได้ไว้ผมยาวแน่ โอเคไหม
โอ้ มีอย่างนี้เลยเหรอโอ้เนี่ยสวยนะสวยเนี่ยมีสเกิร์ตเนี่ยสวยนะถ่ายรูปสวยเลยเนี่ยมั่นใจยังไงก็ออกก่อนเนี่ยคันนี้